สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องชาวลาว ติดตามการก่อสร้างสถานีรถไฟคำสะหวาดนะครับ เปิดโฉมสถานีรถไฟคำสะหวาดปลายทางขบวนรถไฟไทยลาว หนองคาย นครหลวงเวียงจันทร์ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2565 มีการเผยแพร่ภาพการก่อสร้างสถานีรถไฟคำสะหวาด ที่บ้านคำสะหวาดเมืองชัยเชษฐานครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้ว สถานีคำสะหวาดหรือสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ เป็นส่วนต่อขยายของทางรถไฟสายหนองคาย ท่านาแล้ง โดยเริ่มก่อสร้างจากสถานีท่านาแล้ง ถึงบ้านคำสะหวาดระยะทาง 7.5 กิโลเมตร เมื่อปี 2552 มีการเปิดใช้ทางรถไฟสายหนองคาย ท่านาแล้งระยะทาง 5.3 กิโลเมตร ถือว่าเป็นทางรถไฟสายแรกของสปป.ลาว เฉพาะทางรถไฟในลาว ยาว 3.5 กิโลเมตร หากวัดระยะทางจากเชิงสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 ก็คือหนองคายนครหลวง ถึงสถานีคำสะหวาดจะมีความยาวทั้งสิ้น 11 กิโลเมตร ก็คือ 7.5 กิโลเมตร บวก 3.5 กิโลเมตร ในกลางปี 2565 คือกลางปีนี้นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนการเดินรถไฟขบวนสายหนองคาย ถึงนครหลวงเวียงจันทร์ไปกลับวันละ 4 ขบวน ส่วนขบวนรถสินค้าในปี 2565 ได้รับอนุญาตเดินขบวนรถสินค้า ขบวนละ 25 แคร่ ขาไป 7 เที่ยว ขากลับ 7 เที่ยว และนี่ก็คือภาพการก่อสร้างนะครับ ที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว อีกไม่นานคงได้ใช้งานกันนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ